มาอีกแล้วค่ะ คิดฮอด YouTube อืม มื้อนี้บ่ต้องฮู้ว่า บ่ต้องฮู้ว่าเฮ็ดหยังดอกเด้อ <laughs> สิเล่าให้ฟัง จะพูดให้ฟัง เอาให้จบวันนี้เลยเฮ็ดงานสองสามจ็อบ เอาเงินไปไว้ไสสาวจันว่าซั่นบ่อ้ายบ่อึดประกันใส่เงินพี่น้องสาวจันบ่ขี้คร้านสาวจันบ่แม่นคนขี้คร้านสาวจันชอบทำงานสาวจันถึงได้ได้มี มีนู่นมีนี่ที่อยากจะมี เพราะว่าทำงานมันต้องได้เงินใช่ไหมล่ะทำงานต้องได้เงิน ยิ่งอยู่อเมริกานะ แล้วคุยกับคนที่แบบว่าหลายหลายหลากหลายอาชีพนะ แล้วเขาเห็นเราทำงานทำการแบบว่าทำจริง ๆอะ่ะ ถึงจะคุยมือเราก็ทำอะไรแบบนี้น่ะ อืม มันก็เลยแบบว่า มันได้ตังค์ อยากได้รถอยากได้บ้านพี่น้อง อยากได้แค่เสื้อผ้ารองทงรองเท้าเนี่ยจิ๊บจอย จิ๊บจอยบอกเลยลิปสติกเครื่องแต่งหน้าจิ๊บจอย เอาของง่ายๆผิดเพราะว่าหนึ่งการที่เราทำงาน แล้วเป็นคนขยันเนี่ย แทนที่เขาจะให้เรา แบบตามกรมแรงงานก็ให้นะ เขาให้เพิ่ม เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราทำงานอะ อย่างกับแมวเก้าชีวิตในร่าง ใครๆก็อยากได้ ถูกไหมเออ ทำงานที่อื่นไม่รู้นะ แต่ทำงานที่ <laughs> แต่ทำงานที่อเมริกาน่ะ มันต้องขยันทำแล้วก็แข่งกับเวลาด้วย อืม แล้วมันก็ แทนที่จะจ้างคนหลายๆคนน่ะ เขาก็มองเห็นแล้วว่า เอ้ย มันทำได้หลายอย่างนี่หว่าใน ในเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย อืม เออหนึ่งถ้าเราทำนะ ถ้าเราทำงานเนี่ย มันก็จะมีการเกิดไอเดียขึ้นมาว่า เฮ้ย เราจะทำยังไง งานนี้เราจะต้องทำยังไง เออ เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแผนยังไงในการงานของเราในการดำรงชีวิตของเราเนี่ยเห็นไหมแทนที่เราจะไปคิดแต่เรื่องของคนอื่น คิดให้คนอื่นน่ะ เราคิดให้ตัวเรา อืม นั่นแหละ ทีนี้การที่เราเป็นเมียฝรั่งเนี่ย ไม่รู้น่ะ เคยถามผัวฝรั่ง ผัวเจ้าของเนี่ยแหละ ร้อยทั้งร้อยอ่ะ ชอบคนซื่อสัตย์ชอบคนขยัน ไอ้เรื่องสวยไม่สวยเขาไม่เกี่ยวเลยที่เนี่ย เพราะฝรั่งทุกคนที่เป็นผัวเป็นเมียกันก็ไม่เห็นมีใครสวยเลิศเลย เขาไม่แต่งตัวด้วยซ้ำ เขาต้องการให้ครอบครัวอบอุ่นหนึ่งการที่เรามีครอบครัวอบอุ่นนะ มีเงิน มีเงินเข้าใจ ซึ่งกันและกัน ให้ความรักซึ่งกันและกัน แบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เหมือนกัน เห็นไหม มีจิตใจอ้อมน้อมถ่อมตนนะ เขาอยู่กันได้ ไม่จำเป็นต้องว่า ถ้าเธอจะเธอเธอต้องสวยนะ เธอถึงจะอยู่กับฉันได้ เธอต้องเรียบร้อยนะ เธอถึงอยู่กับฉันได้ จะเป็นเมียฉันได้ จะเป็นผัวฉันได้ ไม่มี มีแต่บอกว่า ความพอใจของเรา อืม ความพอใจของเรา ความที่ว่าเราทำไลฟ์สไตล์ชีวิตของเราถนัดมากกว่า ไปดูดิ พอมาดูที่อเมริกาจริงๆแล้วนะ เขาไม่ได้แต่งตัวเลิศเลอเลยนะ แต่เขาทำงานค่ะ เขาทำงานแล้วเขาก็ไปเที่ยวต่างประเทศ อเมริกาไปเที่ยวประเทศไทย ที่ญี่ปุ่นนู่นนี่นั่น ไปดูดิมีแต่คนชาวต่างประเทศมาเที่ยวเมืองไทยเราไปเที่ยวพม่าเที่ยวลาว เขาเที่ยว เขามีเงินเที่ยวเพราะว่าเวลาเขาทำงานน่ะ ไปดูทุกลมหายใจเลยก็ว่าได้นะ เป็นเงินเป็นทองหมด อืม แล้วสาวจันมาอยู่ที่นี่เห็นขุมเงินขุมทองแล้วไม่ชะล่าใจ ก็ยิ่งชอบทำงาน นั่นแหละ นี่ก็นั่งพับกระดาษเนี่ย พับถุงกระดาษเนี่ย ก็ได้ตังค์เราก็วางแผนเรา เอ๊ะทำแบบว่า ถ้าไม่รีบทำ มันก็ไม่ได้งานอีกอย่างหนึ่งไง ใช่ไหมถ้ามัวทำ โอ้ยโอ้ย มันไม่อะค่ะ มัน มันต้องทำให้คนเห็นว่าเรากระฉับกระเฉง ขมักเขม้น เอาใจใส่กับการงาน เออ เนี่ยทำไปด้วย อัด YouTube ไปด้วย YouTube ก็ให้ตังค์ <laughs> งานก็ได้เป็นชั่วโมง ใช่ไหม เออ แถมเราเรายังพูดไปแบบนี้มันก็ยังให้แง่คิดกับคนอื่นด้วย เห็นไหมมันได้ประโยชน์หลายทางไหมล่ะ เออ แต่บูลลี่กันนี้มันไม่มีประโยชน์หลายทางนะ แล้วการที่เราทำงานแล้วมีความสุขเนี่ย มันทำให้งานออกมาดี อืม จริง ออกมาดีจริง นั่นแหละ ตอนนี้พับถุงกระดาษก่อนแล้วกัน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเราจะใช้อีกกี่อัน แป๊บหนึ่งนะ นะจะพูดถึงการเอาใส่ เอาใจใส่การงาน นายจ้างจ้างงานเราก็ชอบ ใช่ไหม เออ เราก็ชอบ แล้วเราทำงานเราก็ได้ผลตอบแทนที่ดี เจ้านายเขาก็ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนก็ตาม เขากลัวเสียเราไป แล้วอีกอย่างหนึ่ง กล้าการันตีกับตัวเองไหมว่า เธอทำงานสุดฝีมือแล้ว กล้าไหม กล้าการันตีตัวเองไหม ไม่ใช่บอกแต่ว่า ฉันทำงานนี่เป็น ฉันทำงานนี่เป็น กล้าการันตีไหมว่า เธอรับฉันมาทำงานเสร็จแล้ว คุณจะไม่มีการผิดหวังเลย กล้าพูดไหม ถ้ากล้าพูด ใจมันก็สู้ ใจมันก็ทำตามอย่างที่ตัวเองพูดที่ตัวเองคิด นี่ไงสิ่งสำคัญที่สุด กล้าบอกกับเขาไหมอ่ะ ว่าเธอรับฉันมาแล้วเธอไม่มีการผิดหวัง ถ้าเธอไม่ชอบใจฉันก็ไล่ออกเลย จบข่าว อะไรแบบเนี้ย กล้าบอกไหมล่ะ ถ้ากล้าบอกนะ เราก็กล้าที่จะรับคำท้าของตัวเองด้วย อืม กล้าเสียสละไหม เพราะว่าไอ้การที่เรากล้าพูดกล้าทำเนี่ย มันทำให้ชีวิตเรามั่นคงอ่ะ เออ มั่นคง ถามว่าจะ ถามว่าจะตายมันก็ตายหมดทุกคนนั่นแหละ <laughs> จะไม่ตายมันก็ตายหมดทุกคน แต่มันมั่นคงหมายถึงว่าเราอยู่งานไหนงานนั้นน่ะ เออ คนเขาก็แบบอยากจะเอาคนทำงานแบบนี้ คนก็เสียตังค์มา เขาก็ต้องการที่จะได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยไหมล่ะ ผล ผลงานของเขาในการที่เขาจ่ายตังค์ แล้วผลงานของเราในการที่เราทำเนี่ย ทำแข่งกับวินาที ไม่ใช่ทำแข่งชั่วโมงนะ ทำแข่งกับเวลาทุกวินาทีเนี่ย กล้าไหมล่ะ กล้าบอกกับตัวเองไหม แล้วกล้าประกาศดังๆให้คนที่เขารับสมัครงานเรา เอ่อ ให้แบบให้รับเราอะ กล้าพูดไหม ทุกที่เลยนะ ถ้ารับฉันแล้วคุณไม่ผิดหวังเลย ถ้าคุณไม่ชอบใจฉันนะ คุณก็ คุณก็ไม่ต้องรับฉันเลย แค่นั้นแหละ ใครฟังใครก็อยากรับนี่ เออ สาวจันใช้แบบนี้นะ แล้วมันทำให้เรา active งานของเรา ทำให้เรารับผิดชอบงานของเรา เฮ้ย กูพูดอะไรไปแล้วกูต้องรับผิดชอบว่ะ อะไรแบบเนี้ย เออ ฝรั่งชอบ บอกเลย ฝรั่งมันชอบมาก ฝรั่งน่ะ เขาเวลาเราไปสมัครงานที่ไหนเขาถามว่า introduce yourself please ว่าสั้น introduce yourself introduce yourself คือบอก บอกนิสัยของเธอมา บอกความเป็นมาของเธอมา จะบอกอะไรก็ได้เกี่ยวกับงาน introduce คือคุณจะบอกเกี่ยวกับสรรพคุณของเธอยังไงอย่างเงี้ย ยามันยังมีสรรพคุณมาแก้นู่นแก้นี่ เธอน่ะมีสรรพคุณยังไงบ้าง ในการที่เธอจะให้ฉันรับเธอทำงาน เว้ย บอกไปเลย บอกไปเลย อืม สาวจันบอกไปเลยนะ ตอนที่ทำงานพิซซ่าน่ะ ถ้าเธอรับฉันแล้วอ่ะ เธอไม่มีการผิดหวัง แล้วเธออยากให้ฉันทำอะไร เธอสั่งมาเลย เธอสั่งมาเลย ฉันจะทำตามที่เธอสั่ง อุ้ย ทีนี้ เขาก็แบบโทรหา เธอมาทำงานตอนนี้เลยได้ไหมวะเนี่ยเธอว่างไหมน่ะ เนี่ย แล้วทีนี้เขาก็แบบบอกกับเจ้านาย เจ้านายเจ้าเจ้าของร้านนะว่า เนี่ย คนเนี้ยที่ผมรับมาคุณไม่ผิดหวังเลย ทีนี้ อยากให้เราไปทำงานอย่างอื่นอีก เธอทำแคชเชียร์เป็นไหม เราบอกว่า ถ้าเราไม่อยากคุยกับคนนะบอกว่า ฉันทำเป็นค่ะ แต่ฉันไม่ถนัด ฉันรู้สึกว่าฉัน ไม่เอาดีกว่า บอกเขาไปเลยปฏิเสธเขาไปเลย เอออย่ามาทำเป็นทำไมมันทำไม่เป็นเนาะมันมีทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่เราไม่ ไม่คือเขาเรียกว่าชอบทำเบื้องหลังอะสาวจันชอบทำเบื้องหลังมากกว่า แพ็คของแบบแพ็คของเตรียมของอะไรพวกเนี้ย ที่มันแบบ ไม่ต้อง คนที่มันฉุกละหุกอะเลยรู้รู้ว่า เออ ถ้าสาวจันอยู่แบบเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะไม่ฉุกละหุกสาวจันเตรียมเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้ว ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าสาวจันอยู่ข้างหน้าแคชเชียร์เวลาจะไปเอาของอะไรก็ไม่มีต้องรออีกเงี้ยเออ มันเป็นอะไรที่แบบไม่ทันใจสาวจันสาวจันเป็นคน hyper นะ ไม่ทันใจก็เลยแบบเออไม่ทำดีกว่าแคชเชียร์ แคชเชียร์ถึงจะเร็วแค่ไหนก็ตามถ้าไม่มี backup นะ มันไม่มีของอ่ะ อืม ไม่มีของอ่ะ อย่างบอกพิซซ่าอย่างเงี้ย เธอรอประมาณสักอ่าสิบนาทีนะสิบนาทียี่สิบนาทีสิบห้านาทียังไม่มาอีกนะเป็นอย่างนั้นอ่ะ ทั้งทั้งที่แบบว่า ของมันมีไม่พร้อมอะไรแบบนี้ไงก็เลยแบบไอ้มันเคี่ยว ก็เลยแบบเออไม่เอาดีกว่า คือเราเป็นคนที่แบบว่าชัดเจนอะเวลาเราจะบอกอะไรไปอีกคนข้างหลังยังไม่มาเลยอะไรเงี้ย เออ <laughs> แบบไม่อยากให้ไหมอะไรแบบไม่ทันใจเจ้าของไหม อะไรแบบเนี้ย โอเค จบแค่นี้นะคลิปนี้นะ วันเนี้ยเออมีคนบอกว่าทำไมวันนี้สาวจันโทรมอย่างโทรมอะไรล่ะเขาไม่ได้แต่งหน้า มันก็ไม่สวยเลยสิไม่ต้องแต่ง
How many bags do we have here?
แบกแล้วเหรอ
Hello.
<laughs> อ่าฮะ